ค่ะ คือวันนี้ออเดอร์มาอีกแล้วค่ะ ก็ ก็ไปเริ่มทำกันเลยนะ นี่ อุ๊ยแบบ โอ๊ยไม่ได้ ไม่ถนัดอะ เป็นไงทุกคน ปังเป้ง ไปไปเริ่มแพ็คการ์ดกัน วันนี้เอาเป็นแฟ้มอันนี้แหละ เพราะว่าเพื่อนสั่งแฟ้ม ไม่ใช่สั่งแฟ้ม สั่งอันนี้ โอ้ยติดติด ก็เพื่อนสั่งกันลงมุโนดราม่านะ เพื่อนสั่งกันลงมุเยอะมาก อย่างนี้ก็ไม่ไหวอ่ะ แต่ก็ต้องทำตทำคำสั่งเพื่อนอะ เพื่อนสั่งใช่ปะล่ะ ไปดูกันต่อ ไม่ไม่ใช่ อุ้ย หยิบไม่ได้แล้วล่ะ คือ เราทาเล็บหลายวันแล้วแล้วมันก็หลุด มีตำหนินิดนึงนะ ไปดูกันต่อ นี่คน จากเป็นไปเป็นไป รัก ก็จะแค่หันกันไป เดี๋ยวถ้าเราว่างว่างก็จะ ทำ จะโต๊ะให้ให้ดูนะ แต่เราจะไม่เอา เออชั้นออกนะจะเอาของออก จากชั้นแล้วก็จัด เพราะเรารู้สึกว่า มันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ ถ้าทำอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะไม่ค่อย work เท่าไหร่ อืมคือเสียใจมากแก เมื่อวานไม่ได้ทำคลิป YouTube ก็ให้อภัยกันเช่นเดิมนะคะ ให้อภัยกันทุกครั้งถือว่าปกตินะ แต่ถ้าไม่ให้อภัยก็ไม่ปกติ แล้วนะคะอ่าฮะอ่าฮะ ผิดปกตินะคะ บ้าไปแล้ว นะคะ ว่า โอ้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 ย ดูเหมือนจะปวดท้องแต่ก็ไม่ปวด โอ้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  โอ้โห ก็ YouTube ก็ต้องให้อภัยกันเช่นเดิมนะ เอาง่ายๆคือขอปิดหน้าจินุ ขอโทษนะจินุ นี่คือผลงานของเรา ไปดูของแถมกัน คลิปนี้ก็สั้นอยู่หน่อยนะ แต่ก็ปาไปสี่นาทีแล้วมันสั้นตรงไหนวะ จะเป็นไปด้วยเป็นไปด้วย ก็เอาสักสองอัน เล็กๆน้อยๆจ้า ไปดูกันต่อ ไป อันนี้ก็ สองเช่นเคย ไปดูกันต่อ เอาสักสองเหมือนเดิม ไปดูกันต่อ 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 สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย